ห้า สิ่งต้องทำ เมื่อมีอาการภูมิแพ้ดวงตา อาการภูมิแพ้ดวงตาหมายถึงอาการที่เจอลมเจอฝุ่น หรือว่าอากาศเปลี่ยนจะมีอาการเคืองตาคันตา จนขยี้ตาจนทำให้เยื่อบุตาบวมแบบนี้ค่ะทุกคน ข้อหนึ่ง หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้ค่ะ เช่น ควันธูปหรือควันรถหรือควันบุหรี่ค่ะ เพราะจะทำให้เกิดอาการเคืองตา แล้วก็คันตามากขึ้นค่ะ สอง หลีกเลี่ยงที่มีขนสัตว์ เช่น สุนัขหรือแมว ห้ามเล่นหมาเล่นแมวนะคะ เพราะว่าจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการเคืองตามากขึ้น แล้วทำให้เกิดภูมิแพ้ดวงตากำเริบได้ค่ะ สาม สวมแว่นตาครอบนะคะ เพื่อจะไม่ให้ลมหรือว่าฝุ่นเข้าไปในลูกตาของเราได้ จะส่งผลทำให้อาการเคืองตาจะกำเริบขึ้นได้ เพราะว่าลักษณะนี้เวลาถูกลมหรือถูกฝุ่นจะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เคืองตาได้ง่ายค่ะ ข้อสี่ ไม่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆนะคะ เพราะว่าการใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ จะส่งผลทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้ง่าย และที่สำคัญอาการเคืองตาจะกำเริบมากขึ้น ทำให้เราต้องขยี้ตาแล้วทำให้เยื่อบุตาบวมและก็อักเสบได้ง่ายค่ะ ข้อห้า ล้างมือทุกครั้งก่อนที่เราจะสัมผัสดวงตาหรือขยี้ตาค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามครูเรน่าไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ครูเรน่าด้วยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย